L5 นะคะเป็นเรื่องการใช้สีสันแล้วก็ความสวยงามเนาะคนที่ด้านนี้เด่นก็จะเป็นคนที่ อินกับความสวยงามการ mix and match สี นะคะ การแยกแยะเขาเรียกอะไรการมีสัมผัสเรื่องความสวยงามอ่ะการแยกแยะของที่มันสวยงามเนี่ยเขามีเซนส์ในเรื่องพวกนี้มีรสนิยมในการตกแต่งบางคนชอบเลือกเสื้อผ้าใส่เอง รูปลักษณ์ภายนอกก็มีผลต่อการตัดสินใจดังนั้นเวลาที่เลือกข้าวของเครื่องใช้อ่ะ ถ้า L5D R2 ไม่สูงเขาอาจจะเลือกจากรูปลักษณ์ภายนอกไม่ได้นึกถึงฟังก์ชัน แต่ถ้า R2D L5 ไม่สูงเขาอาจจะเลือกจากฟังก์ชันรูปลักษณ์อาจจะไม่ได้ซีเรียสมาก อันนี้ get ไหมคะ get โอเค แล้วก็ถูกดึงดูดจากรูปลักษณ์ภายนอกได้ง่ายเนาะการรูปลักษณ์ภายนอกของเราก็มีผลต่อความมั่นใจของตัวเราด้วยสำหรับคนที่ L5D
หมายถึงเรื่องการแต่งตัว หมายถึงเรื่องการแต่งตัวนะ
ก็การแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมก็คือรูปลักษณ์ภายนอกทุกอย่างอ่ะ
อืมอืม
มีผลต่อความมั่นใจ แล้วก็รู้สึกผ่อนคลายเมื่อได้ชมของสวยๆงามๆหรือว่าแบบว่าได้ไปดูงานศิลปะอะไรเงี้ยก็จะอิน ส่วนถ้าคนด้านนี้ไม่สูงก็ไม่เกิดอารมณ์ร่วมเวลาที่เห็นของสวยงามไม่ได้อินมาก บางคนแบบ กับรูปลักษณ์ภายนอกก็ไม่ได้ใส่ใจมากแบบไหนก็ได้ เด็กบางคนจะแบบเวลาเลือกเสื้อผ้าก็หยิบอันที่มันอยู่บนสุดอะไรที่มันหยิบง่ายก็เอามาตกแต่งอย่างเงี้ยค่ะเวลาเลือกใช้สีในงานศิลปะก็อาจจะเลือกใช้สีตามที่เคยเรียนมา หรือไม่ก็แบบใช้สีเดียวเพราะว่าไม่ได้อินมากแต่ถ้าคนที่ด้านนี้เด่นอ่ะเขาจะมีเซนส์ในเรื่องของการ mix and match สีอยู่แล้ว
สมมติเขาใช้สีเดียวสมมติคนที่ด้านนี้ดีเขาใช้สีเดียวใช่ป่ะ บางทีมีเฉดนะ บางทีมันจะมีความเป็นความใช้เป็นเฉดสีด้วยอ่ะ
อืม
เออหรือบางคนแต่งหน้าอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความรู้ว่าคือเขาจะมี sense กับการที่แบบเหมือนอย่างเช่น สีผิวประมาณนี้แต่งหน้าต้องโทนประมาณนี้ใช้สีประมาณนี้ น่าจะมีความ match มากกว่าเออก็ถ้าในเรื่องการแต่งตัวนอกจากเรื่องความสวยงามแล้วอาจจะมีเรื่องพวกการเลือกอ c เซสซอรี่เนาะ
อืม
ในการแบบเป็นเครื่องประดับติดนู่นนี่นั่น อืม
เนาะถ้าจะเสริมพัฒนาด้านเนี้ยเอาจริงๆก็ยากอยู่นะแต่ว่า <laughs> ถ้าศิลปะก็เหมือนแบบก็ไปเรียนรู้ศิลปะเพื่อจะได้เข้าใจทฤษฎีสีได้ง่ายขึ้นนะคะ
แต่คือคนที่เขาไม่สูงเขาก็
เขาก็ไม่ได้ใส่ใจ
บางทีเขาก็ไม่ได้ใส่ใจนะแต่ว่ามันถ้าถามว่ามันจะมีกับเรื่องไหนมันก็อาจจะมีจากเรื่อง อาจจะมาจากลักษณะนิสัยค่านิยม หรือว่าสังคมที่เขาอยู่เออมันอาจจะทำให้เขามีอิทธิพลกับเรื่องนี้ซึ่งบางคนเนี่ย บางทีสมมติเป็นผู้ใหญ่แล้วกัน แล้วเราบอกว่าเฮ้ยเราเห็นเขาแต่งตัวเยอะอะแต่งตัวแบบจัดจ้านอย่างเงี้ยเฮ้ยก็ใส่เสื้อแบรนด์เนมนู่นนี่นั่น บางทีอ่ะ คนนี้อาจจะไม่ได้สูงก็ได้นะ บางคนซื้อเสื้อผ้าที่พี่เคยเจอแล้วกันซื้อเสื้อผ้านี่คือ ใส่ได้เฉพาะเป็นเซตอะ
เออซื้อเป็นเซ็ตเสื้อกางเกงเสื้อกระโปรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจะ
เพราะว่า
แต่ mix ไม่เป็น
mix and match ไม่อืม
เพราะว่าเขาจะรู้สึกว่า ไม่รู้จะ match ยังไงกลัวมันไม่เข้ากัน
อือหือ
เออก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้แต่ว่าอันเนี้ยคือเขาคือถ้าเกิดคนที่เขาสูงเขาก็จะเป็นประมาณนี้
โอเค ถ้านำไปปรับใช้ในเรื่องการเรียนนะคะสมมติว่าด้าน R5 ไม่สูงแต่ L5 สูง เวลาอ่านเนี่ยให้มีพวกปากกาไฮไลท์ปากกาหลายๆสีหรือสติกเกอร์อะไรที่ดึงดูดสายตาก็เอามาช่วยได้หรือการหา เด็กๆเนี่ยสามารถปลูกฝังเรื่องการอ่านด้วยการแบบเลือกหนังสือที่มันมีภาพประกอบสีสันสวยก็จะช่วยเป็นการเริ่มปลูกฝังให้เด็กรักการอ่านได้นะคะ สอนผ่านการ์ดคำก็ได้ที่มีรูป อาชีพที่รองรับก็อย่างพวกแบบแนวออกแบบแฟชั่น ดีไซเนอร์ interior design ภูมิสถาปัตย์อะไรที่มันมีตึกแล้วเราก็แบบออกแบบต้นไม้แบบรอบๆอาคารว่ามันควรจะต้องแบบเป็นแบบไหนอะไรยังไงอะใช่ไหมเขาเรียกว่าภูมิสถาปัตย์
ภูมิสถาปัตย์
เออภูมิสถาปัตย์ภูมิเหรอ
ภูมิศาสตร์
ก็มัน
ภูมิประเทศ
คืออย่างสถาปัตย์ที่ใช้แบบเนี้ยมันก็จะมีแบบเหมือนบางทีเขาจะเลือก คนที่ด้านนี้ดีเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยต้องเอาสีอะไรตึกประมาณนี้ต้อง เป็นต้นไม้ประมาณไหน
อืม
แต่จริงๆถ้าเกิดว่าจะใช้ทางด้านนี้จริงๆกับเรื่องให้การใช้สี
ถ้า
แล้วก็เป็นการควบคุมอารมณ์ความรู้สึกอะ Interior
interior design
Interior design จะชัดกว่า
อือหือ อ๋อช่างภาพช่างแต่งหน้าอย่างเงี้ยใช้ได้นะคะ
อืม
แล้วก็อ๋อถ้าเป็นแพทย์ก็เป็นแพทย์ด้านความงาม
ศัลยกรรมเหรอ
อืมผิวหน้า อะไรอย่างเงี้ย ใช่
อืมก็ได้นะแล้วก็ เดี๋ยวมีทางด้าน หรืออย่างพวกนักวิทยาศาสตร์ อ่ะสมมติคือเวลาที่มันใช้อ่ะ
ดาราศาสตร์
ไม่เอาอย่างนี้สมมติว่าทำอาหารสมมติเป็นเชฟเขาก็เป็นกลุ่มที่เขาสามารถ decorate จาน
อือหือ
ตกแต่งอะ เออว่าผักอันนี้มามันดูสวยงามสีนู่นนี่นั้นหรือการเลือกวัตถุดิบบางอย่างเขาก็จะพอรู้ว่าเอ้ยวัตถุดิบอันเนี้ยมันสดไม่สดมันใช้เรื่องสีสัน ฉะนั้นพอเป็นฝั่งนักวิทยาศาสตร์อ่ะการวิจัยการสังเกตที่ใช้ในเชิงสีสันเข้ามาช่วยดูประกอบอ่ะมันก็เลยทำให้เขามี sense ในเรื่องพวกนี้ด้วยมันไม่ใช่แบบว่าโอ้โหอ่านแต่ paper หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมบางทีมันก็มีเรื่องการทดลองมีงานวิจัยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็สามารถใช้แบบนี้ได้เหมือนกัน อืมก็ประมาณนี้ โอเค
อ่ะมีคำถามอะไรไหมคะ